สวัสดีครับกระผมนายปัญญาใจแปลงนายอำเภอโพธิ์ทับช้างจังหวัดพิจิตรอำเภอโพธิ์ทับช้างของเรามีปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ในปี 2567 องค์กรปกครองท้องถิ่นในพื้นที่ของอำเภอโพธิ์ทับช้างเรา ได้มีการดำเนินการตามนโยบายจังหวัดสะอาด โดยการจัดตั้งโครงการธนาคารขยะขึ้นครบทุกแห่ง เน้นให้แต่ละครัวเรือนมีระบบการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง ร่วมมือกับชุมชนโรงเรียนเพื่อให้ขยะถูกจัดการอย่างถูกต้อง และนำมากลับใช้ประโยชน์ได้สูงสุด โดยมีองค์การบริหารส่วนตำบลดงเสือเหลืองเป็นท้องถิ่นแห่งหนึ่งที่สามารถบริหารจัดการธนาคารขยะได้อย่างผลดี และรับเลือกให้เป็นธนาคารขยะต้นแบบระดับอำเภอ
สวัสดีครับกับผมนายป้อมอยู่เต็มสุข นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงเสลือง อำเภอโพธิ์ประทับช้าง จังหวัดพิจิตร ตามที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย มีนโยบายให้ท้องถิ่นขับเคลื่อนโครงการธนาคารขยะ เพื่อให้ประชาชนทำการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง องค์การบริหารส่วนตำบลดงเสลือง ได้สำรวจความพร้อมของชุมชน และจึงจัดให้มีธนาคารขยะขึ้นณบริเวณวัดกิจวินัยวนา ตั้งแต่เดือนมีนาคม พ.ศ. 2567 เป็นต้นมา
ครับวันนี้ก็ ทางธนาคารขยะตำบลดงเสือเหลืองนะครับ ก็ได้นัดให้ ประชาชนนะครับ ได้นำขยะมารวมกันนะครับ ที่แห่งนี้นะครับ เป็นประจำทุกเดือนเดือนละ1ครั้งนะครับบางคนก็แยกมา จากบ้านแล้ว จะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำนะครับ ว่าขยะอะไรทำยังไงถึงจะได้ราคามากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะขวดน้ำเนี่ยนะครับ ถ้ามีการแกะสลากออกมันก็ได้ราคาดีนะครับนี่เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนี้ก็เก่าๆใช้ไม่ได้ก็เอามานะครับสำหรับที่แห่งนี้นะครับ ทางอบต.ก็ได้ทำเตาเผาขยะไฟฟ้านะครับ มาติดตั้งที่วัดปนาแห่งนี้นะครับ โดยที่ อาคารแห่งนี้ก็สร้างโดยชุมชนนะครับ โดยเตาเผานี้นะครับเป็นขยะที่สามารถทำให้ไร้ควันได้นะครับ ขยะที่เอามาเผาก็เป็นขยะที่ไม่มันเกิดควันเยอะอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขนมาที่นี่นะครับ แล้วก็เอามาเผากันครับ ในทุกเดือนนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่จากอบตนะครับอบตก็จะมอบหมายให้กองสาธารณสุขนะครับรับผิดชอบเรื่องของ บัญชีทำบัญชีของสมาชิกรายได้ต่างๆ ก็จะเก็บรวบรวมไว้นะครับ แล้วก็ทำเป็นสวัสดิการของสมาชิกที่เอาขยะมาขายนะครับ จะมีการสมัครสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้นะครับ โดยจะมีบัญชีนะครับ มีบัญชีของสมาชิกนะครับ อัปเดตทุกเดือนนะครับ ก็ถึงสิ้นปีก็จะมีการ ปันผล หรือบางคนที่อยากจะมีเงินมากกว่า 300 บาทในบัญชีก็สามารถที่จะถอนได้ทุกเดือนนะครับ ตอนนี้ก็รอวงพาณิชย์นะครับ ก็จะมาช่วงบ่ายนะครับ ขยะพวกนี้ก็จะไม่ได้ตกค้างข้ามวันนะครับ ชาวบ้านก็จะเอามา มอบตรงนี้วงพาณิชย์ก็จะมารับซื้อนะครับในช่วงบ่ายเลยนะครับ ขยะก็จะไม่หายนะครับ ชาวบ้านก็จะเขียนชื่อไว้ของใครถุงไหน เจ้าที่ก็จะคอยแยกแยะนะครับ ว่าของใครได้เท่าไหร่ ลงบัญชีไว้ให้นะ
การดำเนินงานธนาคารขยะของตำบลดงเสลือง ได้รับความร่วมมือจากสมาชิกธนาคารขยะเป็นอย่างดี ทำให้ประชาชนเกิดทักษะความรู้ในการคัดขยะมากขึ้น มีการจัดการขยะที่ถูกวิธีตามประเภทของขยะ ประชาชนมีรายได้ มีสวัสดิการ มีกิจกรรมร่วมกันเกี่ยวกับขยะ องค์การบริหารส่วนตำบลดงเสลือง จะพยายามส่งเสริมสนับสนุน ให้ประชาชนมาทำการสมัครสมาชิกธนาคารขยะ ให้มากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ขยะในพื้นที่ตำบลดงเสลือง ได้รับการจัดการอย่างถูกวิธีที่ยั่งยืนตลอดไป ขอบคุณครับ